ตัวอะไร มึงใครอ่ะเอ้ยโกโจ เฮ้ย ทองทองนี้ไม่ได้ ยังไม่หัวทองเลยแหละมงกุลอ่ะ
เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
ได้เลยน้องเฮ้ยเอาลูฟี่นอนไหมลูฟี่นอนอุ้ยลูฟี่นอนเอ้ามาดิมาเถอะลูฟี่นอนแล้ว มาเถอะลูฟี่นอนแล้ว ไม่เอาไอ้หนวดนะ ลุ้นที่ตัวเลย ไม่แดง ไอ้ลูฟี่นอนยังไม่มาอีกเหรอ มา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 ตัวอะไรอ่ะโกโจเหรอไอ้หนวดเหรอตัวอะไร มึงใครอ่ะเอ้ยโกโจ เฮ้ย มาเลย โกโจซาโตรุมาเลยว่ะ มาว่ะโอเคก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยครับวันนี้อยู่ผม STICKERZ นะครับวันนี้ผมจะมาลงดันทำโกโจโกโจกันนะครับคนดูวันนี้เราจะเอาโกโจขึ้นเจ็ดดาวนะคนดูเออไปเราจะไปเล่นกับคนดูกันนะครับคนดูไปไปทำโกโจโกโจเจ็ดดาวดีกว่าน้องไปน้องชายพี่ let's go น้อง let's go วันนี้เข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับวันนี้อยากเล่นด้วยนะครับลิงก์เซิร์ฟอยู่หน้า Fanpage นะครับมีแบกโกโจโกโจนะครับน้องชายพี่มาไว้พี่แบกได้นะไม่ดิส่วนใหญ่คนดูน่าจะแบกผมมากกว่าเพราะตัวผมไม่ได้เอามาแบกตัวผมเอามาโยนมาโยนเลยดิไปคนดู let's go น้องมาครับวิธีลงก็ง่ายๆครับอัพเงินไปเรื่อยๆครับคนดูง่ายๆเลยที่ลงอ่ะคุณแค่อัพเงินไปเรื่อยๆก็เหมือนลงตามปกตินั่นแหละมีสิบเก้า wave เหมือนกันปกติแค่เป็นมันจะวิ่งเข้าบ้านไวกว่าคนอื่นแค่นั้นเองใช่ปะเพราะวิ่งมาเป็นแบบวงกลมอะเนาะวิ่งมาทางเดียววงกลมไวๆเลยแต่ว่าระหว่างนี้ให้คนดูแบกต้นเกมไปส่วนเราก็นั่งอัพเงินนะคนดูง่ายๆเลยเดี๋ยวเรารอเล่น late game อย่างเงี้ยเออแต่ผมไม่ได้เอาตัวไอเซนมาดิเอาไอเซนเอามาก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะมีคูลเลอร์อยู่น่าจะไหวอยู่คนดูถ้ามีคูลเลอร์อยู่น่าจะไหวกว่าคนดูวันนี้มาแบกโกโจโกโจนะหรือว่าคนดูแบกให้คนดูแบกต้นเกมไงแล้วผมก็เล่น late game ไงเอาจริงครับ wave แปดสามารถวางคูลเลอร์ได้เลยนะแต่ผมจะไปวาง wave เก้าแล้วกันนะเพราะว่าผมคิดว่าไหวนะเก้าอะวางไว้สักตัวหนึ่งครับแล้วก็ปล่อยยาวเลยอัพเงินต่ออัพเงินยาวๆแล้วคนดูไปถึง wave wave สุดท้ายแล้วค่อยวางคูลเลอร์เยอะๆเลย wave wave นี้น่าจะไหวนะแต่คนดูไปแต่เจ็ดผมแนะนำให้อัพเจฟให้ตันก่อนแล้วค่อยไปอัพไอจังนะครับ ให้ตันที่หลัง แล้วก็ตามด้วยวางคูลเลอร์เลยครับ wave สิบห้าถ้ามีเงินเหลือก็วางคูลเลอร์เลยครับแล้วก็วางทันจิโร่วางไอเทพเงาอะไรเงี้ยครับวางไปให้หมดเลยครับประเด็นคือกูไม่ได้อัพเทพเงาไม่ได้เน้นเทพเงาตอนนี้วางหน้าบ้านมาเลยแล้วกันน้องๆหน้าบ้านแม่งเลยใช่กูใช้เงินหนึ่งล้านไปแล้วถ้ากูไม่ได้อัพคูลเลอร์นี่คือน่าจะได้อยู่แต่ว่าไม่ทันละไม่เป็นไร ไม่มีปัญหามีเซกาอีกตัวหนึ่งก็น่าจะไหวนี่ครับใต้ใต้อยู่ไหนเออสตองเก็ตครับคนดูกด first ไปตัวหนึ่งครับแล้วก็สตองเก็ตตัวหนึ่งแล้วก็ตีบอลเลยครับตีมันเออชิลเลยน้องอย่างเงี้ยชิลแล้วกดได้เลยไหมอะตอมิกเนี่ยกดเลยอ่ะไม่เป็นไรเลยมันต้องอยู่ในวงนี้เหรอมันใหญ่ไปเหรอทั้งวงอ่ะมันไม่ได้ทั้งวงประมาณวงนี้เหรอช่างแม่งมันพี่กดไม่เป็นเหมือนกันแล้วคนแย่งผม buff เฉยเลยคนเดียวเซกาไม่โดน buff ด้วยและไอ้นี่ก็ไม่โดน buff เหมือนกันมันได้ buff ตัวอะไรของมันนะเนื้อขาวเนี่ยนะโอเคคนดูก็ใช้แค่วิธีนี้แหละครับแค่คนดูแบบต้นเกมครับแล้วเราก็ใช้ I am Atomic ก็พอแล้วน้องชายพี่ที่จริงอะไม่ต้องถึงขั้นคูลเลอร์เซกงเซกาหรอกแต่ผมเอามาให้ครบทีมไม่เฉยนะเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวผมจะลอง I am Atomic ตัวเดียวให้ดูนะคนดู I am Atomic แบบล้วนๆเลยกับแอตตาสองตัวพอที่เหลือก็อัพเงินอัพเงินอัพเงินคูลเลอร์เราจะไม่วางนะครับแต่คูลเลอร์ก็วางไว้ได้แหละประมาณแบบกลางเกม wave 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 แปด wave เก้าวางคูลเลอร์ไปตัวหนึ่งครับแล้วก็หลังจากนั้นก็อัพเงินจนตันเลยรอบนี้เดี๋ยวเราจะมาลองแบบเทพเงาตัวเดียวเลยนะเอ้าหรืออัพไอจังคนดู กูจะรู้อะ ทำอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ทำอะไรเอ่ยไหวอยู่ไหวอยู่ผมว่าไหวอยู่แค่นี้ก็ไหวตันละเนี่ยต้องอัพเจไปตันก่อนนะครับค่อยอัพไอจังให้ตันเด้อในเวลาเทพเงา วางไหนดีวะวางวางนี้อย่างนี้ตรงนี้เหรอมาดูเทพเงาตัวเดียวจะไหวไหมจะลองดูแต่ต้องมีแอตตาคู่หูผู้รู้ใจด้วยนะแอตตาน้อยสตองเก็ตไป แล้วก็ ตรงนี้อีกตัวหนึ่งแบบเฟิร์สไปน้องไปไอตัวที่หลุดมานี่คือต้องให้คุณเลือกเคลียร์ใช่ไหมไม่มีหน่วยดำกันเลยไปอะตอมิก ล้านหนึ่งอีกล้านหนึ่งไม่ได้เงินไม่พอไปปรับล้านไปน้องเอา damage จริงต้องปรับ first นะคนดูโอ้ตีทีตายหมดเลยเหรอคุ้มจัดเออว่ะอันนี้ก็ไหวนะเนี่ยจริงอะตอมิกตัวเดียวไหวเลยคนดูตัวเดียวไหวเลยอะ เอาว่ะเดี๋ยวผมไปทำคลิปแบบลงโซโล่ดีกว่าทั้งนั้นนะพี่ยังไม่รู้วิธีกดอะตอมิกว่ะเดี๋ยวพี่จะรอให้มันอยู่ใกล้ๆแล้วกันค่อยกดพี่ไม่รู้วิธีกด มันขายไอจังไม่ได้ด้วยประเด็นไปแล้วขอแค่มีแอสตากับเทพเงาเนี่ยไหวเลยไหวชิวเลยเนี่ยไม่ต้องวางคุณลงคุณเลอร์นั่นแหละวางได้นะที่จริงวางได้นะคนดูถ้าเงินเหลือแต่ว่าผมไม่วางไงผมจะเล่นไงผมจะเล่นไม่วางไงใครเขาวางเงินคุณเลอร์วางตัวเดียวพอกดแม่งเลยละกันอุ้ยอ๋อต้องระยะประมาณนี้หรอโอเคต้องกดแบบใกล้ๆเว้ยน้องใช่ปะ หรือว่ามันต้องกดแบบเพราะว่ากดทั้งหมดไม่ได้มันตีทั้งวงไม่ได้ มันต้องกดแบบตอนอยู่ใกล้ๆมันอะเอาว่ะ โอเคผมรู้วิธีผ่านแล้วทางนั้นอะกด return ก่อนคนดูไปเราไปเล่นเซิร์ฟวีกับคนดูดีกว่าเอาละคนดูในที่สุดก็ถึงเวลาสุดท้าย ท้ายและท้ายสุดเราจะได้โกโจโกโจกันแล้วนะครับคือคิวปิดผมตอนนี้มีสามนะครับขาดอีกหนึ่งนะเราจะได้โกโจโกโจเจ็ดดาวนะครับแต่ว่าผมต้องไปหาด่านมดอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะด่านมดตัวสีฟ้าหนึ่งตัวหายากอยู่หาหาง่ายอยู่เออหายากอยู่อะไรหรอเออ เดี๋ยวเราจะมารีวิวตานี้มันเต็มเต็มตาเลยกันน้องชายพี่สูตรง่ายๆครับอัพเจฟไปเรื่อยๆเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม อัพเจฟไปเรื่อยๆเหมือนเดิมเลยน้องชายพี่ อัพเจฟไป อัพเจฟไปอัพเจฟจนเองเมื่อยมืออะไรเงี้ย จนเมาส์สะเทือนอ่ะเองอัพเจฟจนเมาส์สะเทือนอ่ะเอาละน้องใกล้จบแล้วตอนวันนี้ดูครับตีเอ้าตายโอ้โหตานี้มีคนดูแบกครับใช้ตัวอะไรไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันอ่านะครับโอ้ ง่ายมากเลยครับคนดูดันนี้ถือว่าง่าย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 มากๆ easy เลยน้อง return ไปน้องเราได้ไอ้มดกันแล้วไอ้น้องเดี๋ยวพี่เจ้าอีโวอีโวโกโจโกโจให้ดูนะน้องชายพี่มา ไหนโกโจโกโจกูอยู่ไหนมาน้องชายพี่นี่ไงอุ้ยร่างหกดาวมันก็หล่ออยู่แล้วอ่ะ พี่ไม่อยากอีโวเลยว่ะร่างนี้มันหล่อ มาแล้ว โกโจเจ็ดดาวน้องกดแบบทีเผลอแม่งกูล็อกสุคุนะอยู่บอกว่าสุคุนะออฟไม่ไม่ใส่ไงนี่ที่จริงตัวมันต้องขาดครึ่งนะน้องแต่ว่าเกมมันทำมาผิดนะโมเดลมันผิดนะน้องที่จริงมันต้องตัวขาดครึ่งนะน้อง ไปเดี๋ยวเราไปรีวิวโกโจโกโจเจ็ดดาวเมื่อกี้กูบอกหกดาวเหรอเออเจ็ดดาวไปไปเจ็ดดาวไปน้องไปวางโกโจโกโจเลยน้องอุ้ย เอาเรื่อง เอฟเฟกต์มันถือว่าเอ้ยไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ เปิดได้ไหมเนี่ยไม่ได้ยินนะไม่น่ามีเอ้ยแต่ว่าก็เท่นะเหมือนแบบ ฮาคิราชันเลยว่ะเขารู้สึกมันมันมันน่าจะเป็นท่าของไอ้ skill แดงปะ skill แดงเรียกว่าอะไรผมไม่รู้จักเหมือนกันนะเดี๋ยวผมใส่ซับไว้ข้างล่างแล้วนะ อันนี้ มาดูขั้นนี้โอเคเป็น blue กับ red เลยแล้วกันนะ blue กับ red จะเป็นสีม่วงปะโอ้ยอันนี้เป็นอ๋อไม่ใช่มันยังไม่ใช่ยังไม่ใช่สีม่วง มันเป็นแค่สีน้ำเงินตีก่อนแล้วตามด้วยสีแดงต่อโอเคก็ถือว่าเท่ damage ประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นยังไม่ได้ buff นะไป อันนี้เป็น mini domain น่าจะเป็นจุดเวลาอันนี้น่าจะเป็นจุดเวลานะคนดูโอเค skill ก็ยังเหมือนเดิมอันนี้เป็นไฮบริดตีแอร์ก็ยังอยู่เวลาเหมือนเดิมครับต้องแปดล้านขึ้นไปจะเปลี่ยน skill ใช่ไหมไม่เอาเปลี่ยนแล้ว อ๋อถ้าเปลี่ยนวงก็จะเปลี่ยน skill ด้วยเลยเป็นมุกเกนอุ้ย โคตรเท่ไหนดูแบบใกล้ๆดิแบบว่า แดงน้ำเงินแล้วก็ตามด้วย มุกเกนปังเฮ้ยเท่นะคนดูเท่อยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ ไปเราไปดูขั้นสุดท้ายดีกว่าเขาบอกว่า skill กดมันค่อนข้างโกงมากเดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวก่อนกดเดี๋ยวผมจะ buff buff ก่อนแล้วกันนะ buff แบบ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคนดูอุ้ยสามสิบแปดล้านเหรอแรงนะใช่ปะสามสิบแปดล้านถือว่าแรงนะ ใช่ไหมสามสิบแปดล้านใช่ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนเอาคูณสามผมดูก่อนว่าสามสิบแปดล้านจริงเปล่า เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าสามสิบแปดล้านจริงไหมคนดูผมดูก่อน ไหนดูดิ สามสิบแปดล้านจริงไหม โอเคเหมือนจะจริงนะ เหมือนจะตันอยู่ที่สามสิบแปดล้านโอเคครับเรามาดู skill นี้กันเลยครับเขาบอกว่าทั้ง map หรือเปล่านะ ถ้าไม่ผิดก็น่าจะทั้ง map เดี๋ยวมาดู damage กันครับ เดี๋ยวเราเปิดเอฟเฟกต์อยู่ใช่ไหมโอเคไปเลย อุ้ยเอา กลางอาณาเขตว่ะผมแดนไรจุดจบคนดู ไม่เอาอันนี้อะไรนี่ น้ำเงินเอาน้ำเงินมาแล้วเอา ตามด้วยแดงต่อเอา แดงปุ๊บเอ้าเรียบร้อยมุเกน เรียบร้อย แตกอุ้ยเอ้าอุ้ย ตัวละ เจ็ดจุดห้า บี เลยเหรออุ้ยแรงนะ skill ทั้งหมดถือว่าแรงมากเลยนะน้อง เจ็ดจุดห้า บี เลยเหรอ ใช่เหรอมันแรงมากเลยอ่ะเมื่อกี้ damage ไม่เท่าไหร่เองนะพอกด skill ทียี่สิบสอง บี เลยอ่ะสามตัวเมื่อกี้ หายเลยอ่ะ ยี่สิบสอง บี เลยนะ damage โคตรแรงเลยน้อง เอาดีเกินไปน้องเกินไปไอ้มุกเกนเฮ้ยจะโกงส่วนในเกมไม่ได้น้องโอ้โหแม่งแรงจริงว่ะพี่ไปดู skill effect หน้าเกมกันดีกว่า ไปดูเอฟเฟกต์หน้าเกมมันคนดูเอฟเฟกต์หน้าเกมจะเป็นขนาดไหน อ้าวนั่นมันพี่ถอนเกมมาเนี่ยเกมมันถอนเกมให้กูเฉยเลย Blessing อุ้ยเอา ก็เท่เอาเรื่องอยู่นะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับก็เป็นคลิปที่ดีมากครับก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันมานะครับก็โกโจเท่มากเลยน้องชายพี่ตามที่เห็นเลยว่าโกโจมันเท่แค่ไหนนะเจ็ดดาวถือว่าคุ้มค่านะครับ damage ค่อนข้างเวอร์และก็จุดเวลาดีนะพี่อาจจะรีวิวได้ไม่เยอะไม่เก่งเหมือนคนอื่นก็เอาเอาที่เองเห็นแล้วกันนะเออแค่นี้แหละน้องโคตรเท่เลยน้องดูดิแดงแดงน้ำเงินเออปิดคลิปก่อน